พันธะของคาร์บอนในสารประกอบอินทรีย์ จัดทำโดยนางสาวยุฑาวรรณ ดวงทอง เลขที่ 29 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 คุณครูผู้สอน คุณครูธนชัย หิรัญพัฒนวิรุธ คาร์บอนเป็นธาตุในหมู่ IVA มี 4 เวเลนซ์อิเล็กตรอน โดยทั่วไปจึงเกิดพันธะโควาเลนต์กับอะตอมข้างเคียง 4 พันธะ เพื่อให้เป็นไปตามกฎออกเตต พันธะโควาเลนต์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะสาม พันธะโควาเลนต์ที่พบในสารประกอบอินทรีย์ส่วนใหญ่ เป็นพันธะระหว่างอะตอมคาร์บอนด้วยกัน และคาร์บอนกับไฮโดรเจน นอกจากนี้อาจเกิดพันธะโควาเลนต์กับธาตุอื่น เช่น ออกซิเจน ไนโตรเจน คลอรีน กำมะถัน โครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ การเชื่อมต่อกันระหว่างอะตอมของคาร์บอนในโมเลกุลของสารประกอบอินทรีย์ อาจมีลักษณะเป็นโซ่ตรง หรือเป็นโซ่กิ่ง หรือเป็นวงดังรูป โดยโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นโซ่ตรงและโซ่กิ่ง เรียกรวมๆว่าเป็นโครงสร้างแบบโซ่เปิด ความสำคัญของสารประกอบอินทรีย์ในชีวิตประจำวัน จากการที่อะตอมของคาร์บอนสามารถเกิดพันธะโควาเลนต์กับอะตอมของคาร์บอนด้วยกัน หรือกับธาตุอื่น ด้วยรูปแบบพันธะและลักษณะการเชื่อมต่อที่หลากหลาย จึงทำให้สารประกอบอินทรีย์ที่พบในธรรมชาติ และที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมา มีจำนวนมากมาย และสารประกอบอินทรีย์เหล่านี้มีสมบัติทางกายภาพและเคมีที่แตกต่างกัน มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันหลายด้าน เช่น ด้านอาหารและโภชนาการ เป็นองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และวิตามิน ด้านพลังงาน เป็นเชื้อเพลิง เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และแอลกอฮอล์ ด้านการแพทย์ ใช้ผลิตยา วิตามิน และวัคซีน ด้านอุตสาหกรรม ใช้ทำพลาสติก เส้นใย สารเคมี สีย้อม และเครื่องสำอาง ด้านเกษตรกรรม ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ และสารกำจัดศัตรูพืช สรุปพันธะของคาร์บอนในสารประกอบอินทรีย์ จากคุณสมบัติที่อะตอมของคาร์บอนสามารถสร้างพันธะโควาเลนต์ได้หลายรูปแบบ ทั้งพันธะเดี่ยว พันธะคู่ และพันธะสาม รวมถึงการเชื่อมโยงเป็นโซ่และวง ทำให้เกิดสารประกอบอินทรีย์ที่หลากหลาย มีสมบัติแตกต่างกัน และมีความสำคัญต่อชีวิตและอุตสาหกรรมในหลายด้าน สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ขอขอบคุณค่ะ